เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยปั่นป่วนพอสมควรเลยนะฮะ ที่ Discord เอาอีกแล้วนะครับ ทุกอัปเดตเลยนะ คือมันจะมีเรื่องให้แบบปวดหัวตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตที่แบบอัปเดตเล็กๆ อัปเดตใหญ่นะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ เมื่อวานนี่คือเกมเล่นแทบไม่ได้เลย บางคนนี่คือเหมือนสัตว์เลี้ยงหายนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหายยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าบ่นกันเยอะมากใน Discord ผมเองก็เล่นแทบไม่ค่อยได้เลยเมื่อวาน แต่ก็เปิดฟาร์มไว้นะฮะ ผ่านไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ เกมก็เริ่มปกติกลับมาเล่นได้นะครับ เรามาที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นอัปเดตแบบแก้ขัดไปก่อนนะครับ อ่า เปิดประตู คืองาน art เนี่ยสวยนะ ตั้งแต่มีทีมใหม่มา ผมว่าคุณเพสตันเนี่ยยังเป็นแบบคนหลักในการคิดเรื่องเปอร์เซ็นต์ในการเปิดสัตว์เลี้ยงต่างๆ ในการ balance เกมนะฮะ แต่เรื่องระบบเรื่องการเขียนโค้ดอะไรอย่างนี้เนี่ยน่าจะแบบให้คนอื่นทำแล้ว เพราะว่าทำคนเดียวไม่น่าจะทัน อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ เมื่อวานผมเปิดตรงนี้เอาไว้ เปิดเอาไว้ทั้งคืนนะครับ ทั้งหก Account อีกสอง Account ไม่ได้เปิด เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสได้ตัวใหญ่คูณสองนะครับสองเท่า แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะ แล้วก็เพิ่มโอกาสได้ Secret นะครับสามเท่า Secret โอเคนะ มาอยู่ตู้นี้ น่าจะเป็นเพราะว่าตู้ตรงนู้นสัตว์เลี้ยงเยอะ แต่ว่าช่วงแรกก็เปิดได้เยอะอยู่นะ Secret พอหลังๆเริ่มเปิดไม่ได้นะครับ น่าจะปรับ แต่พอมาตู้นี้เนี่ยก็โอเคนะ คือตู้นี้มันมีทั้งที่เป็นตัวเก่าคือตัวนี้นะฮะ Doodle Parrot แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ตัวใหม่คือเจ้าตัว ตัวนี้นี่น่ารัก Dolphin นะฮะเจ้าโลมา ผมได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัวแล้วก็ account อื่นนะครับ ได้อ่าเล็กน้อยนะฮะ ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ก็ สิบ กว่าตัว แต่ไม่มี golden เลย ไม่มี golden ไม่มี shiny ไม่มี rainbow ไม่มีเลยนะฮะ ตัวธรรมดาหมด พลังนะฮะ ห้าร้อยสามสิบเก้า trillion เทียบกับตัวเดิมตัวก่อนหน้านะครับ <laughs> ต่างกัน ยี่สิบ trillion นะฮะ เผลอๆพลังเท่ากันด้วยซ้ำ แต่ว่าตัวนี้อาจจะพลังเยอะกว่านิดหน่อย คือตู้ตรงนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาตั้งเอาไว้เหมือนกับตรงที่เป็น rainbow นะครับ คือเราสามารถเปิดไปด้วย ฟาร์มไปด้วยได้ แต่ว่าก็ทำได้แค่ account เดียวนะ คือ account โมโนโนเกะนะครับ เพราะว่าเปิด แปด ตัว มันตัวละ สามแสนสี่หมื่น นะครับ เปิด แปด ตัวก็ แปด สาม ยี่สิบสี่ สองล้าน สองล้านสี่ ถ้าโมโนโนเกะนะฮะ boost ทุกอย่าง boost ที่เซิร์ฟ boost ที่ตัวนะครับ แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงที่เป็นการ์ตูน coin นะฮะ ติ๊กหนึ่งได้ประมาณ สองถึงสาม ล้าน มันก็พอดีนะครับ แต่เขาอื่นเนี่ยคือไม่ได้เลย คือเปิดก็ต้องเปิด สาม ตัวนะฮะ เปิดทิ้งไว้ ยังฟาร์มยากอยู่ มันน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยนะ เขากักมากเลยอะ <laughs> จริงๆนะ กัก กักไปไหนเนี่ย อ่ะ พูดเรื่องกักแล้ว มาเลยตรงนี้ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่อัปเดตมานะฮะ นี่คือตัวชี้วัดดวงชะตาของเราในทุกๆวัน ทุกๆอาทิตย์นะฮะ ผมจะเปิดจนกว่าจะได้ไททันไหม <laughs> ไม่อยากรับปากเลยคือมันเปลืองมากๆอ่ะคือไม่แนะนำให้ไปเปิดนะฮะเกมนี้ผมได้ข่าวว่าเขากำลังทำเกมใหม่อาจจะแบบไปเริ่มต้นเกมใหม่แล้วเกมนี้ก็เหมือนภาคแรกภาคสองนะฮะก็ปล่อยทิ้งร้างไปช่วงนี้คือแบบน่าจะเป็นช่วงปลายๆแล้วอ่ะเพราะว่ามีหลายโซนระบบก็เริ่มแบบเริ่มรวนแล้วนะฮะอ่ะ จัดมา พูดเยอะก็ต้องเปิดอยู่ดี นี่นี่นี่ตัวเก่าก็เปิดได้เยอะนะฮะเต็มไปหมดเลยตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว โอ้ยเก้าหมื่นหนึ่ง โอ้โห ส่วนตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย ฮะ ก็ผ่านมากี่วันยังไม่ถึงวัน มา ห้าพันเก้าร้อย ตัวแล้วตัวนู้นล่ะตัวที่เราเปิดมาทั้งอาทิตย์ อยู่ไหนอยู่ไหนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัว <laughs> เพิ่มขึ้นมานิดนึง ปกติเนี่ยมันต้องเป็นหลักพันใช่ไหมฮะตัวใหม่ตัวใหญ่เนี่ยเวลาอัปเดตมามีเป็นพันตัวแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนีออนอากนี่เจ้าลิงห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวโอ้ยแสดงว่าผมเป็นเป็นหนึ่งในไม่ถึงพันนะฮะที่เปิดได้เจ้าลิง แล้วจะมีอย่างนี้อีกไหม นีออนยังไม่ขึ้นตรงนี้มีกี่โซน สี่โซนใช่ไหมอ่ะโซนละใบ ไม่เปิดเยอะมันเปลืองมาก แต่ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะเป็นวันของผมก็ได้ เห็นเงา โอ้โห นีออนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลบหรือเปล่า exclusive ไม่ได้ลบใช่ไหม เออมันไม่มี ใช่มันไม่มี เนี่ยเขาใส่มาหลายๆตัวให้แย่งกันน่ะน่าจะมีสักแค่สองตัวอันนี้สองตัวแล้วก็ไททานิกไปเลย อีกตัวหนึ่งมาแย่งเปอร์เซ็นต์แล้วแบบ มันเปิดได้น้อยอ่ะ อ่ะโอเคมาอันต่อไป ใบที่สอง โซนลงนาพอดี อัปเดตใหม่มา มาไหม ตัวเดิม ตัวใหญ่ก็ได้ เออกริฟฟิน โอ้โหสีฟ้าด้วยอ๋ออาจจะเป็นเรื่องสีตัวใหญ่ไททานิกสีอะไร สีม่วงม่วง ตรงไหนอะ นี่เลยสายลุงเราใช้สายลุงและดอกไม้สีม่วง เสริมพลังให้กับเจ้าไททานิก มา โอ้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังอยู่ในช่วงแรก โห Neon Cat ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสีม่วงไม่เกี่ยวแล้ว ไม่น่าจะได้ เราไปในโรงนากันฮะเออ Hoverboard ใหม่นะครับเราต้องไปที่ hardcore นะฮะแล้วก็ไปที่โรงนาแต่ว่าผมผ่านมาได้แค่กี่โซนเองที่ hardcore เหลือโซนนี้ยังผ่านไปไม่ได้ถ้าผ่านไปไม่ได้น่าจะเปิดประตูไม่ได้นะครับ ต้องไปฟาร์มโซนนี้ก่อน สี่แสนแปดหมื่น แต่เขาบอกว่าเขาปรับใหม่แล้วให้เล่นง่ายขึ้น เดี๋ยวไปลองดูฮะว่าง่ายขึ้นแค่ไหน รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ ในโซน hardcore แต่คงต้องฟาร์มนะครับอ่ะมายืนตรงนี้เลยแล้วกัน เผื่อ จะส่งผลมา ผลแห่งความโชคดี โอ้ โอ้ เฮ้อทุกรอบที่เปิด จนกว่าจะได้ตัวใหญ่ แต่ก็ต้องมีหวังสิ มันต้องมีหวังกริฟฟิน เหลืออีกสองอัน เอาไปข้างนอกดีกว่าหน้าประตูตรงนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ก็ไม่มา เฮ้ยตัวใหญ่มาหน่อยสิตรงนี้ ต้อง breed ไหม เอาตัวอะไรผสมกับตัวอะไรไหม มาหน่อยเถอะ ตัวใหญ่ ขอละสักตัวหนึ่ง โอ้ ส่วนใหญ่ออกตรงนี้ฮะ ตัวสีเหลือง Neon Dog ลองไปที่ hardcore หน่อยไปดูว่าเขาปรับจริงหรือเปล่า โอ้ skill การ์ตูน coin ด้วยอันนี้เออจริงๆตัวใหญ่การเลือกใช้ตัวใหญ่ที่มี skill ดีๆนี่มีผลเยอะเลยนะฮะยิ่งเป็นตัวใหญ่ที่มี skill อ่า skill ที่แบบเป็น royalty หรือว่า skill ที่เป็นเหรียญที่เรากำลังขุดเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆ แต่มันเป็นเรื่องยากไงที่จะได้ตัวใหญ่ที่แบบมี skill ที่ต้องการนะครับ <laughs> มันเปิดยาก อ่าเรามีตัวนี้ที่เป็นตัวที่น่าจะดีที่สุดนะฮะ การ์ตูน coin สี่ อ่าแล้วก็อันอื่นพลังไม่ได้เยอะ แต่ว่ามี skill อยู่ คือตัวใหญ่เนี่ยทำให้หีบสมบัติพังเร็วแต่ว่า มันได้เหรียญน้อย คูณยี่สิบห้านะอันนี้ เมื่อวานหลักสิบเออแบบนี้เออมันต้องอย่างนี้ เออ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณที่ปรับ จำได้ไหมฮะเมื่อวานเมื่อวานหรือเมื่อวันซืน คือแบบ ติ๊กละสามติ๊กละสิบอย่าง <laughs> ปีไหนผมจะฟาร์มได้โอ้โห easy เลยอย่างนี้ easy มาก อ่ะฮะ ตรงนี้สี่แสนแปดแล้วครับสบายสบาย อืม อันนี้ ฟาร์มแป๊บหนึ่งฟาร์มแป๊บหนึ่งประตูเท่าไหร่นะ ประตูเท่ากันไหมสามล้าน สามจุดสองห้าโอเคครับ อีกนิดเดียว เย้ไปแล้วครับ มาแล้ว เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เราจะเข้าไปหยิบ hoverboard โอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อนอยู่พอดี ตรงนี้สามแสนสี่เท่ากันเลยครับ hoverboard อยู่ไหน อ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้นี่เองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่น่ารักน่ารักสวย พวกนายออกมาเร็ว นี่โอ้โห มันสวยมากสวยมาก คุ้มค่าการฟาร์มสวยดีน่ารักดีนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ